ผมส่ายศีรษะ ผมอยากช่วยแอนนาเบธนะ แต่ผมรู้สึกหิว เหนื่อย และปวดหัวกับเรื่องพวกนี้มากเกินกว่าที่จะถามอะไรต่อ ฉันต้องออกเดินทาง แอนนาเบธพูดเบาๆกับตัวเอง ฉันไม่ได้เด็กเกินไป ถ้าพวกเขายอมเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นให้ฟังละก็ ผมได้กลิ่นบาร์บีคิวมาจากที่ไหนสักแห่งแถวๆนี้ แอนนาเบธคงจะได้ยินเสียงท้องร้องของผม เธอบอกให้ผมไปที่โรงอาหารก่อน ส่วนเธอจะตามไปทีหลัง ผมแยกกับเธอตรงท่าเรือ ปล่อยให้เธอยืนลูบราวจับเหมือนว่าในใจกำลังคิดแผนการต่อสู้อยู่ กลับมายังบ้านพักหมายเลข 11 ทุกคนต่างกำลังคุยเล่นกัน เพื่อฆ่าเวลารออาหารเย็นเตรียมเสร็จ ผมเพิ่งสังเกตเห็นเป็นครั้งแรกว่าเด็กในค่ายมีหน้าตาคล้ายๆกัน ทั้งจมูกแหลม คิ้วโก่งสูง รอยยิ้มซุกซน พวกเขาเป็นเด็กแบบที่ครูในโรงเรียนคงจะตราหน้าว่าเป็นเด็กแสบเลยทีเดียว ขอบคุณสวรรค์ที่ตอนนี้ไม่มีใครสนใจผม ผมเดินเข้าไปตรงที่ว่างบนพื้นและทรุดตัวลงนั่งพร้อมเขามิโนทอร์ในมือ ที่ปรึกษาลุคเดินเข้ามาหาผม เขามีใบหน้าแบบเด็กบ้านเฮอร์มิสเช่นกัน เสียนิดเดียวที่เขามีแผลเป็นบนแก้มขวา แต่ใบหน้าของเขาก็ยังเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ฉันหาถุงนอนมาให้นายได้แล้ว เขาพูด แล้วก็นี่ฉันขโมยข้าวของเครื่องใช้จากห้องเก็บของในค่ายมาให้นายด้วยชุดหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดเล่นหรือเปล่าตรงที่บอกว่าขโมยมา ผมตอบไปว่าขอบคุณ ไม่มีปัญหา ลุคนั่งลงข้างๆผม เขาเอนหลังพิงกำแพง วันแรกอันแสนสาหัสสินะ ฉันไม่เหมาะกับที่นี่ ผมพูด ฉันไม่เชื่อว่าเทพเจ้ามีจริงด้วยซ้ำ เออ เขาพูด เราทุกคนก็เริ่มต้นกันแบบนี้แหละ แต่ถึงนายจะเริ่มเชื่อเรื่องเทพเจ้าแล้ว และอะไรๆก็ไม่ได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยหรอก ความขมขื่นซึ่งแฝงในน้ำเสียงของเขาทำให้ผมประหลาดใจ เพราะลุคดูเหมือนจะเป็นผู้ชายที่ง่ายๆสบายๆ เขาดูเหมือนเป็นคนที่สามารถรับมือได้กับทุกเรื่อง พ่อของนายคือเฮอร์มิสหรอ ผมถาม เขาล้วงมีดพับออกมาจากกระเป๋าหลัง วินาทีหนึ่งผมนึกว่าเขาจะเอามันมาเสียบผมเสียอีก แต่เขาแค่หยิบมันออกมาปาดเศษดินออกจากร่องรองเท้าแตะของตัวเองเท่านั้น ใช่แล้ว เฮอร์มิส คนส่งสารที่มีเท้าติดปีกสินะ นั่นแหละเขา คนส่งสาร แพทย์ นักเดินทาง พ่อค้า หัวขโมย ใครก็ตามที่ออกพเนจร นั่นเป็นเหตุผลที่นายอยู่ที่นี่ ขอให้สนุกกับบ้านพักหมายเลข11นะ เฮอร์มิสไม่จู้จี้จุกจิกเรื่องเด็กที่เขารับเลี้ยงหรอก ผมเข้าใจว่าลุคไม่ได้ว่าผมเป็นเด็กถูกทิ้ง เขาแค่มีอะไรให้ต้องขบคิดมากมายเท่านั้นเอง นายเคยเจอพ่อของนายไหม ผมถาม ครั้งเดียว ผมเงียบรอ ถ้าเขาอยากจะเล่า เขาคงจะเล่าออกมาเอง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยาก ผมนึกในใจว่าหรือเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับการที่เขาได้แผลเป็นมา ลุคเงยหน้าขึ้นฝืนยิ้ม ไม่ต้องกังวลหรอก เพอร์ซี่ เด็กในค่ายที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเด็กดีทั้งนั้นแหละ และอย่างไรก็ดี พวกเราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน พวกเราต้องคอยดูแลกันและกัน ดูเหมือนเขาจะเข้าใจถึงการสูญเสียของผม ผมสำนึกขอบคุณเขา เพราะเด็กโตอย่างเขา รวมทั้งพวกที่ปรึกษาทั้งหลาย มักจะไม่ค่อยมาสุงสิงกับเด็กวัยอย่างผมนัก แต่ลุคกลับให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดี เขาถึงกับขโมยเสื้อผ้ามาให้ผมด้วย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยมีใครทำให้ผมในวันนี้ ผมตัดสินใจแล้วว่าจะถามคำถามสำคัญออกไป คำถามที่รบกวนจิตใจของผมมาตลอดบ่าย แคลริสจากบ้านแอริสล้อเลียนฉันเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งในสามเทพผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนแอนนาเบธก็พูดกับฉันว่าฉันอาจจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกตั้งสองครั้ง เธอบอกให้ฉันไปคุยกับผู้หยั่งรู้ นี่มันเรื่องอะไรกันหรอ ลุคพับมีดของเขา ฉันเกลียดคำพยากรณ์ นายหมายความว่ายังไง ใบหน้าของเขากระตุกตรงบริเวณรอยแผลเป็น เอาเป็นว่าฉันทำให้ทุกคนเดือดร้อนตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อน หลังจากที่ฉันล้มเหลวในภารกิจการเดินทางไปยังสวนแห่งเฮสเพอริดิส ไครอนก็ไม่อนุญาตให้มีการเดินทางอีกเลย แอนนาเบธอยากออกไปสู่โลกภายนอกแทบตาย เธอตื้อไครอน จนท้ายที่สุดเขาเลยพูดว่ารู้ชะตากรรมของเธอ บอกว่าได้รับคำพยากรณ์มาจากผู้หยั่งรู้ เขาไม่ได้บอกเธอทั้งหมด บอกแค่ว่าโชคชะตาของแอนนาเบธยังไม่ถูกกำหนดให้ออกเดินทาง เธอต้องรอจนกว่าจะมีบุคคลพิเศษมายังค่าย บุคคลพิเศษเหรอ ไม่ต้องคิดมากหรอกเจ้าหนู ลุคพูด แอนนาเบธชอบคิดว่าคนที่มาใหม่ทุกคนเป็นสัญญาณที่เธอกำลังรอคอยอยู่ทั้งนั้นแหละ เอาละไปกันเถอะ ได้เวลากินข้าวแล้ว ทันทีที่ลุคพูดจบ ก็มีเสียงเป่าเขาสัตว์ดังขึ้นแต่ไกล ไม่รู้เพราะอะไรผมถึงรู้สึกว่าเสียงของมันฟังคล้ายเสียงแตรสัง ทั้งๆที่ผมไม่เคยได้ยินเสียงที่ว่านั่นมาก่อน ลุคตะโกนขึ้น บ้านพัก11เข้าแถว เด็กในบ้านซึ่งมีประมาณ20คนทยอยกันเดินไปที่สนามส่วนกลาง เราเดินเรียงแถวตามลำดับอาวุโส แน่นอนผมเลยได้อยู่รั้งท้ายแถว มีเด็กจากบ้านหลังอื่นมารวมตัวด้วยเช่นกัน ยกเว้นแต่บ้านพักหลังที่ว่างเปล่า 3หลังจากทางด้านท้าย แล้วก็บ้านหมายเลข8ซึ่งดูปกติในตอนกลางวัน แต่พอพระอาทิตย์ตกดินกลับเริ่มส่องประกายสีเงินออกมา พวกเราเดินเรียงแถวไปยังโรงอาหารกลางแจ้ง พวกแซเทอร์ที่อยู่ในทุ่งหญ้าเดินมาร่วมวงด้วย เหล่านางไม้ไนแอดปรากฏตัวขึ้นจากทะเลสาบ และมีเด็กสาวอีกจำนวนหนึ่งเดินออกมาจากต้นไม้ ใช่ ผมหมายความตามนั้น พวกเธอเดินออกมาจากต้นไม้จริงๆ หนึ่งในนั้นคือเด็กผู้หญิงอายุประมาณ9หรือ10ขวบได้ เธอแยกร่างออกมาจากต้นไม้ แล้วกระโดดโลดเต้นมายังเนินเขา สมาชิกของค่ายทั้งหมดมีประมาณ100คน มีพวกแซเทอร์ 2-3 โหล แล้วก็นางไม้กับไนแอดอีก1โหล ณ ลานกลางแจ้ง บนเสาหินอ่อนมีคบเพลิงแขวนเอาไว้รอบๆกองไฟ ตรงกลางลานลุกโชนอยู่ในเตาไฟสำริดขนาดใหญ่ ประมาณอ่างอาบน้ำได้ บ้านพักแต่ละหลังจะมีโต๊ะอาหารของตัวเอง ทุกโต๊ะปูด้วยผ้าสีขาวขลิบด้ายสีม่วง มีโต๊ะ4ตัวที่ว่างเปล่า ขณะที่โต๊ะของบ้านหมายเลข11กลับแน่นขนัด ผมนั่งอยู่บนที่นั่งได้แค่ครึ่งก้นเท่านั้น ผมเห็นโกรเวอร์นั่งร่วมโต๊ะอยู่กับคุณดี และเซเทอร์อีกหลายตน ยังมีเด็กผู้ชายตัวจ้ำม่ำผมสีบลอนด์ที่ดูคล้ายๆคุณดี อยู่ในโต๊ะอีกหลายคน ไครอนยืนอยู่ข้างๆโต๊ะ ดูเหมือนโต๊ะปิกนิกจะเล็กเกินไปสำหรับมนุษย์ม้าอย่างเขา แอนนาเบธนั่งอยู่ตรงโต๊ะที่หกร่วมกับเด็กที่ดูเป็นนักกีฬากลุ่มหนึ่ง ทั้งหมดมีดวงตาสีเทาและผมสีบลอนด์น้ำผึ้ง แคลริสนั่งอยู่หลังผมตรงโต๊ะของบ้านแอริส บางทีเธออาจจะลืมเรื่องที่โดนน้ำสาดไปแล้ว เพราะตอนนี้เธอเอาแต่หัวเราะและเร่ออยู่กับเพื่อนๆของเธอ ในที่สุดไครอนก็กระทืบกีบเท้าลงบนพื้นหินอ่อนของลานกลางแจ้ง ทุกคนพลันเงียบเสียงลง เขาชูแก้วขึ้นและพูดว่า แด่เหล่าเทพเจ้า ทุกคนชูแก้วตาม แด่เทพเจ้า นางไม้เดินถือจานอาหารมาข้างหน้า มันมีทั้งองุ่น แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ ชีส ขนมปังสด และแน่นอนบาร์บีคิว แก้วของผมว่างเปล่า ลุคบอกว่า พูดชื่อเครื่องดื่มที่ต้องการสิ อะไรก็ได้ แต่แน่นอนว่าห้ามเป็นของมึนเมา ผมพูดว่าเชอร์รี่โค้ก ทันใดนั้นในแก้วก็มีของเหลวสีคาราเมลเติมเต็มขึ้นมาเอง แล้วผมก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา เชอร์รี่โค้กสีฟ้า น้ำอัดลมกลายเป็นสีฟ้าเข้ม ผมจิบอย่างระมัดระวัง รสชาติใช้ได้ ผมดื่มมันเพื่อรำลึกถึงแม่ เธอยังไม่จากไปไหน ผมบอกตัวเอง ไม่ได้จากไปอย่างถาวร แต่อยู่ในโลกหลังความตาย และถ้าที่นั่นมีอยู่จริงล่ะก็ สักวันหนึ่ง เอ้านี่เพอร์ซี่ ลุคยื่นจานเนื้อหน้าอกรมควันมาให้ผม ผมตักมาใส่จานของตัวเองจนเต็ม ขณะที่กำลังกัดมันนั้นเอง ผมก็เห็นทุกคนยืนขึ้น ถือจาน และเดินไปยังกองไฟตรงกลางลาน ผมสงสัยว่าพวกเขาจะเดินไปตักของว่างหรือไงกัน มาสิ ลุคบอกผม เมื่อผมเดินเข้าไปใกล้ก็พบว่าทุกคนแบ่งอาหารส่วนหนึ่งในจานโยนลงไปในกองเพลิง มีทั้งสตรอเบอรี่ที่ฉ่ำที่สุด ชิ้นเนื้อที่นิ่มที่สุด และขนมปังเนยที่อุ่นที่สุด ลุคกระซิบข้างหูผม เป็นการบวงสรวงเทพเจ้าน่ะ พวกเขาชอบกลิ่นของมัน พูดเป็นเล่นน่ะ สายตาของเขาเหมือนจะเตือนผมว่านี่เป็นเรื่องจริงจัง แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเทพผู้เป็นอมตะทั้งยังเปี่ยมด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ ถึงได้ชอบกลิ่นของอาหารที่ถูกเผา ลุกเดินไปยังกองไฟ เขาก้มศีรษะและโยนองุ่นแดงพวงโตลงไป แด่เฮอร์มิส ผมเป็นคนต่อไป ผมอยากรู้ว่าตัวเองควรพูดชื่อเทพเจ้าองค์ไหน เลยพูดเบาๆว่า องค์ไหนก็ได้ ได้โปรดบอกผมทีเถอะครับ จากนั้นก็ตักเนื้อหน้าอกชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง โยนลงไปในกองไฟ เมื่อกลิ่นควันลอยเข้าจมูก ผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นอีกแล้ว เพราะมันไม่ได้มีกลิ่นเหมือนอาหารไหม้ แต่มีกลิ่นเหมือนกับช็อกโกแลตร้อน บราวนี่อบใหม่ เนื้อแฮมเบอร์เกอร์บนเตาย่าง แล้วก็ดอกไม้ป่า รวมทั้งยังมีกลิ่นหอมๆอีกหลายร้อยอย่างที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ แต่มันกลับเข้ากันได้อย่างดี และผมก็เชื่อว่าเทพเจ้าคงจะอยู่ได้ด้วยกลิ่นหอมๆแบบนี้เป็นแน่ เมื่อทุกคนกลับมายังโต๊ะของตัวเองและทานอาหารเสร็จแล้ว ไครอนก็กระทืบกีบเท้าอีกครั้งเพื่อเรียกความสนใจจากทุกคน คุณดีลุกขึ้นยืนพลางถอนหายใจยาวนาน เอาล่ะ ก่อนอื่นฉันควรจะสวัสดีเจ้าตัวแสบทุกคนใช่ไหม ก็ได้ สวัสดี ไครอนซึ่งเป็นผู้อำนวยการด้านกิจกรรมของเรา บอกว่าการแข่งขันชิงธงครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันศุกร์ ตอนนี้ชัยชนะยังเป็นของบ้านหมายเลข 5 อยู่ มีเสียงโห่ร้องดังมาจากทางโต๊ะของบ้านแอริส โดยส่วนตัวแล้ว คุณดีพูดต่อ ฉันไม่สนใจนักหรอก แต่ก็ยินดีด้วย แล้วอีกอย่างฉันควรจะบอกทุกคนด้วยสินะว่าวันนี้เรามีเด็กใหม่เข้ามา ปีเตอร์ จอห์นสัน ไครอนหันไปกระซิบกับคุณดี เพอร์ซี่ แจ็คสันต่างหาก คุณดีพูดใหม่ ฮูเล่ แค่นี้แหละ ทีนี้ก็เชิญรอบกองไฟกันตามสบาย เอาเลย ทุกคนส่งเสียงโห่ร้องดังลั่น จากนั้นก็วิ่งลงไปยังอัฒจันทร์มหรสพ ซึ่งสมาชิกของบ้านอพอลโลกำลังนำร้องเพลง เราทุกคนร้องเพลงค่ายเกี่ยวกับเทพเจ้า กินของว่างและเล่นกันสนุก ที่ตลกก็คือ ผมไม่รู้สึกว่าทุกคนจ้องมองผมแปลกๆอีกแล้ว แต่รู้สึกเหมือนที่นี่คือบ้านจริงๆ กลางดึกคืนนั้น เมื่อเปลวไฟลอยม้วนหายขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เสียงเป่าเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านพักของตน ผมไม่รู้เลยว่าตัวเองเหนื่อยล้าขนาดไหน จนกระทั่งล้มตัวลงนอนในถุงนอนที่ยืมมา ผมกำเขามิโนทอร์ไว้แน่น ผมนึกถึงแม่ แต่เป็นการนึกถึงแต่เรื่องดีๆ เช่นรอยยิ้มและนิทานก่อนนอนที่แม่เคยเล่าให้ผมฟังเมื่อผมยังเด็ก เมื่อปิดตาลง ผมก็หลับไปในทันใด นี่คือวันแรกของผมในค่ายฮาล์ฟบลัด ผมน่าจะรู้นะว่าผมจะไม่มีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่นี้นานนัก